สวัสดีพี่น้องป้องปาย มาพ้อกับสาวลาวใต้ผู้ขี้ฮ้ายอีกแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวลาวใต้ก็พาพี่น้องมารออัน โต๊ะลุงเนาะพี่น้องเนาะโต๊ะลุงที่อุบลราชธานีเด้อพี่น้อง มากับหมู่เนาะพี่น้องเนาะมาเด้อมาเลาะโต๊ะลุงที่อุบลราชธานีกับสาวลาวใต้แล้วก็ มีหมู่คนลาวนำกันเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่อุบลคือกันเนาะ ก็เลย ว่างตอนแลงๆก็เลยพากันมาเลาะโต๊ะลุงเนาะ มากินตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง เพิ่นอยากอายกล้องเนาะเพิ่นเขิน เฮาก็สิพาพี่น้องย่างไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเนาะ ก็ ผู้คนก็บ่ค่อยหลายเด้อพี่น้องก็เพราะว่ายังเว้นอยู่เนาะสาวลาวใต้มาเว้นเนาะ เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสาวลาวใต้สิพากันไปนั่งอยู่โต๊ะแล้วก็ไปสั่งตำบักหุ่งมากินเนาะ ร้านนี้เขาว่าแซ่บเด้อพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อร้านนี้เด้อ หมู่เพิ่นกำลังสั่งอยู่เนาะ ปลาตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง มีไข่ต้ม มีหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะอาหารอีสานเนาะ เด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็มาลองกินกันเนาะโอ้ยก็เขาว่าแซ่บเนาะ เด้อพี่น้องเด้อ กะบ่ได้สั่งหยังกินหลายดอกพี่น้องเนาะมีตำบักหุ่งแล้วก็ต้มไข่ยำบักตูมเนาะแล้วก็ข้าวปุ้น ก็มีข้าวเหนียวเนาะ หน้าตาก็เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้องเด้อเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ ก็เบิดแล้วเนาะพี่น้องสิพากันเมื่อแล้วเนาะเพราะว่าค่ำแล้วเนาะ เบิดทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สาวลาวใต้กะ บ๊ายบายเด้อพี่น้องฮักแพงแบ่งปันบ๊ายบาย ผู้เคินผู้เคินกล่องก็มีเนาะ